โอ้เราใช้ฟิลเตอร์นี้แล้วกันครับทุกคนโอ้สวัสดีครับนีห่าวสวัสดีครับทุกคน ดีอัศจรรย์เลยว่าไอ้เหวี่ยงอยู่ไกลเอาผมขึ้นหรือเอาผมลงดีครับชินเจา้าชินเจา้า อะไรมดเลยเดิแม่ยังได้ไหมยัง like ได้ไหมน้ำหนักเท่าไหร่แล้วหรอครับตอนนี้หนักเท่าไหร่นะประมาณ67 68ครับผมนี่คือ เอาจริงๆอยากจะไลฟ์เร็วมากเลยนะวันนี้แต่ว่าเพิ่งเรียน Acting งเสร็จทุกคนวันนี้เรียนเลิกดึกมากเลิกสองค่มอ่ะเออะรียกเลยรีบกลับบ้านมากินข้าวแล้วก็คุยกับทุกคนเลย <c oughs> อย่าเต็มครับต <c oughs> ิมช็อกโกแลต <c oughs> ฟันจะดังไหมเนี่ย Hi guys, I just finished my acting class at about eight PM Thailand. Then I drive back home and have dinner and then start streaming. Good the accident. ไม่ใช่ผมนะอาจจะทาให้ทุกคนตกใจก็คือกําลังความจริงผมต้องเรียน acting ตอนบ่ายโมงครับแล้วก็เลิกเรียนห้าโมงเย็นครับผมแต่ทีนี้เนี่ยดันมีเพื่อนคนหนึ่งในคลาสตอนกําลังจะเริ่มเรียนเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้าแล้วทีนี้เขาก็แบบอยู่ๆก็ร้องโวยวายแล้วก็วิ่งออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยก็แบบตกใจปรากฏว่าเลือดอาบเลือดอาบนิ้วเท้าครับ เนี้ยตกใจมากเลยสรุปว่าเหมือนมันไปอะไรอ่ะเหมือนไปเตะประตะูแล้วแบบไปตรงขอบประตูข้างล่างมันไปงัดเล็บออกมาแล้วเล็บออกมาทั้งแผ่นเลยอ่ะแล้วแบบเหลือแบบติ่งนิดนึงแล้วแบบง้างออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็เลือดก็ไหลทะลักเลยอ่ะนี่ก็เลยแบบตอนนั้นเลยต้องแบบต้องพาพาเพื่อนไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาล โหโอกระไมากแล้วก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนเรียนก็เฝ้าเพื่อนแบบกี่โมงแล้วบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสองกว่าถึงจะเสร็จสรุปมันต้องแบบไปต้องฉีดยาชาแล้วก็บองเย็บสองสามเข็มจะไม่กิดประมาณเนี้ยแล้วต้องถอนเล็บด้วยแล้วแบบก็เลยจางได้เริ่มเรียนบ่ายโมงก็เลยเป็นบ่ายสามแทนแล้วทีนี้แบบ หมือนวันนี้เราเรียนเรื่องโมโนโล็อกแล้ววันก็เปืนอโมโนโล็อกมันคือเป็นการแบบเหมือนการพูดคนเดียวเนี้ยเขาให้หาให้หาเพลงมาเอาเพลงมาแล้วก็พูดเป็นโมโนโล็อกเหมือนเอาแบบเอาเนื้อเพลงอันนี้ออยากมากเลยเพราะว่าเหมือนถ้าเพลงที่เรารู้จักอะไรพวกนี้ยมันจะมีเป็นเมโลดี้ในหัวใช่ไหมแล้วพอเราเอามาพูดอมันก็จะมีติดเมโลดีล้อะไก็เลยแบบแล้วทีนี้ผมแบบพอดีผมต้องไปร้องเพลงงานหนึ่งก็เลยแบบเนียนๆเอา เอาไอ้ตัวเนื้อเพลงนี้ยมาเรียนเลยจะได้แบบมีอินเนอร์ตอนลองแล้วก็เลยแบบเอพอจำเนื้อลองได้ไม่อ้องตกใจน,นะทุกคนแต่เพื่อนผมก็โอเคแล้วแหละก็เรียนได้ปกติ นี่แหละคนส่งอิโมติมาไม่มีใครเม้นมาหาผมเลย <S <S ได้น้องไปไหนหรอยาน้องเล่นเกมหรือเปล่า <S 1> <S 1> เดี๋ยวท่านน้องเข้ามาเดี๋ยวเราจะชวนมาไลฟ์ด้วย <S <S แต่ผมจะไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะ <S 1> <S 1> เดี๋ยวผมต้องไปทำต้องทำธุระต่อผมต้องฟิตติ้งชุด ไม่เห็นมีใครอยู่เลยวันเนี้ยเป็นไหไกันหมดเนี่ผมตสามหมื่นหกแล้วอะ่ะไม่เป็นไรก็ดีแล้วขอบคุณนะครับผมแก้บนดกด้อมผมต้องแกมันผมไม่ได้โดนนะผมแค่พาเพื่อนผมแค่ฮิ้วเพื่อนไปโรงพยาบาลน w ้อวอสอ l l ดย์อิสออ l r i g h t it's my friend w h t got the news ล i ปิดเอาอ his feet and then I have to bring him to the hospital ถ่ายรูปก,กับสิ่งเป็นยังไงบ้างเออสิ่งถ่ายรูปสวยมากเลยทุกคนเก่งมากจริงๆก็นี่แบบพยายามหาวันให้สิ่งมาถ่ายผมอีกแต่ว่าเหมือนสิ่งติดถ่ายมีคิวถ่ายเยอะมากอาจจะอีกต้องสอบพักึ่ง สิงเขาจะเป็นคนที่แบบตั้งใจอะ่ะไอ้บูมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาคุยกันในกลุ่มนี้ยไอ้บูมเนี่ยจะเป็นแนว Cheese Day, Every Day แบบ c h e เดย์เอลฟี่เดย์อะแบบไออาชวนกินอะไรสิ่งก็จะแบบพี่มิวพี่มิวต้องวิทพื้นวันละหนึ่งร้อยทีนะถ้าวิทไม่ไหวก็ต้อง วิดพื้นยี่สิบทีห้าเซตก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบส่งรูปมาเนี่ยพี่มิวรูปพี่มิวพี่ถ่ายสาวว้นะตอนต้นปีเนี่ยเอาคุณแบบนี้กลับคืนมาเลยนะอะไรเงี้ยคุณก็แบบอืมนั่นแหละตามนะั้นเดี๋ยวจะพยายามวิดพื้นให้วันนี้ก็วิดไปแล้ว เทคแคร์ so พี่มิวตั n ง y ิ u วโซมั h พ่อชอบแกงเพื่อนไม่เห็นแกงเลยแกงไงเมื่อคืนอ่ะสิงไปนคนพิมพ์มาเองถึงบอกว่าผมก็ถามแล้วว่าเนี่ยพี่เอารูปนี้ไปลงได้ไหมถึงก็แบบผมว่ารูปนี้ผมก็น่ารักดีนะนี่ก็ดได้ไ็่เดี๋ยวไปลง <laughs> ชินเจาชินเจานี่หาวพี่เทคแคร์ you so much ไว้จ e ชอปเ o อร์ชอปเ p อร์ is sleeping my mom take shopper to go to sleep yeah I'm um, eating an ice cream <h ums> ออนะบอกว่ามีกินไอติมรสเขียวด้วยอันนี้นเป็นรสรสเบลเยียมชอ็ชอกช็อกโกแลตแล้วมันจะมีแบบมีเกล็ดช็อกโกแลตทุกคนมันไม่สามารถกินลงไปได้ต้องเคียเค้ยวๆก่อนผมก็กลออัวติดฟันพี่จันสวยจริงๆเหรอพี่มิวพี่จันสวยครับผมวันนี้ก็น่าสดมากเลยนะทุกคนถ้าสมสวมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผ่านการเรียก acting มาห้าชั่วโมงครับ ก่อนแลกติงก็ต้องส่งคลิปเต้นทุกวันเนี้ยทุกคนผมก็ต้องส่งคลิปเต้นให้ให้คุณครูผมครูกไก่ต้องส่งให้ทุกวันแล้วครูไก่ก็จะแบบคอมเมนต์มาว่าเอ้ยต้องปรับการเต้นยังไงบ้างแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนเต้นไงพรุ่งนี้ส่งไปก็ไม่มีคอมเมนต์เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะโดหนหนักๆทีเดียวต้องส่งทุกวันเลยตื่นมาแล้วก็แบบถ้าเรามีงานใช่ไหมแล้วตื่นมาก่อนไปทํางานก็เต้นส่งคลิปให้เขาก่อนแล้วก่อนจะเต้นก็ต้องซ้อมก่อนนะเต้นเลยไม่ได้เดียวโดนดุต้องส่งคลิปอาบิดพื้น ก็จโจนดีไปสิ่งให้บิดพอดีไส่งคลิปบิดพื้นส่งคลิปซินอ,อัพทุกวันจะสกดีนะครับเรียนเต้นเวลาปนในติ้มไม่เคียวหรอกคะ่ะเนี่ยผมก็เคียวนะ excited for t i m e type season 2 me too I want to ฟีมมิทสุ่นที่มิวเซอเอ็นลิสเอ็นลิสไม่เอาน้องมิวอิลเลอร์พิยุสุมานพิยุสุมาน I hope you like my smile แต่ตอนไม่กล้าย,ยิ้มเลยเดี๋ยวยิ้มแล้ว mm hmm. เดี๋ยวช็อกโกแลตติดฟันนะ่ะไอ้เพลงนี้ไป smile now you will see the chocolate <laughs> on my teeth do you know that everyone wants to be shopper <laughs> really why I want to be a shopper too He just wake up, and eat, and sleep, and run in the garden, and sleep, and have lunch, and sleep, and have dinner, and sleep. I you พี iu, can shop per, mom ่ม yes. ิแคนไอบีชอปเปอร์มาเด้อมาหาเิตา Stay safe สาย a ัง You guys too stay safe Where is pick up Pick up is at his home ค hi ิดถึงจรงค่ะพี่มิวคิดถึงเหมือนกันทุกคนอยากให้แบบ ก็เหมือนช่วงนี้มันก็น่าจะเริ่มไปอีเวนต์ได้แล้วไหมอะแต่ก็ต้องรอดูก่อนหนึ่งอยากเจอทุกคนแล้วครับเหลือก็จะมีร้องเพงลงเราเร็วนี้นะวอกว่าทุกคนจะชอบช่วงนี้ก็ซ้อมอยู่ช่วงนี้แบบซ้อมหนักมากทั้งเต้นทังร้องเพลงช่วงนี้ก็ดันเจอเพื่อนเล็บฉีอีหลอนเลยครับเลื่อนทลักจริงๆทุกคนตรกใจมากเลย เง so ินไทยฟรอยดและคิวโซมัด์งูเดี้วผมขอไปนี่ก่อนนะคุณน้องฟิตติ้งชุดอ่ะเจอกันนะครับทุกคน I have to do a fitting now so see you guys again soon bye bye ฝอนนีนะครับทุกคน good night everybody I have to do some work now bye bye see you